สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนาย My Trip อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันใน Roblox map Blox Fruits นะครับผมนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนฟาร์มเวล 1ถึงเวล200นะครับผมนะ ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมขอแยกเป็น 2 EP แล้วกันนะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 1 ถึง 100 นะครับ และ EP ต่อไปก็จะเป็น EP ที่ 100 ถึง 200 นะครับผมนะ โอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง เอาละครับสำหรับที่แรกนะครับเวล1ถึงผมแนะนำนะเวล1ถึงเวล50นะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนใช้ผลสายโลเกียเนี่ยเวล1ถึงเวล14นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ตอนแรกผมพูดผิดเวล1ถึงเวล15นะครับผม ถ้าเกิดคนกินสายโลเกียเนี่ยเวล1ถึงเวล14นะครับ ก็ลดมา1เลเวลนะ เพราะว่ามันจะตีเราไม่โดนนะครับ นี่ก็ให้เรารับ quest ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วเราโอ๊ยเดี๋ยวแล้วให้เราเนี่ยไปตีไอ้พวกนี้นะครับ5ตัวนะครับ5ตัว5ตัวเดี๋ยวตีกัน3 4แล้วก็จะได้350เบลีนะครับ แล้วก็250บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับผม ไปเกาะลิงกัน โอเคนะครับ เรามากับเกาะลิงแล้วนะครับผมนะ แล้วเราก็ทำการ set spawn ไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราตายเนี่ย เราฟาร์มแล้วเราตายมันก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ หรือเรา PVP แล้วตายเนี่ย ซึ่งทุกคนก็เวล20 ขึ้นไปนะครับ จะ PVP ไม่ได้นะครับ ก็ set spawn ไว้ก่อนนะ โอ้สวัสดี มีแต่คนโหดเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะ แล้วจุดรับ quest นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจุดรับ quest ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ รับ quest มังลิงนะครับ ลิงเวล10ขึ้นไปนะครับ เวล10จะรับ quest ได้นะครับ ให้ตีลิง6ตัวนะ จะได้ตัง800นะครับ แล้วก็ XP 1,800นะครับผม <coughs> โอเค แล้วก็ตีลิงพวกนี้นะครับ นี่ไอลิงพวกนี้เลยนะครับ ตีไปนะครับ ไอลิงพวกนี้นะครับ มันจะอยู่บริเวณรอบๆเกาะนะ ต่อไปนะครับ ตีกอริลล่านะครับเวลเดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะเวล15นะครับ เวล15นะครับ จะได้ตัง100เอ้ย1,200นะครับ แล้วก็จะได้350 XP นะครับผมนะ โอเค ก็กอริลล่านะครับ ก็จะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เอาข้างหลังอ่ะนี่คือเกาะเริ่มต้นนะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็หันหลังมานะครับ แล้วก็จะเจอกับกอริลลาเลยนะครับ ไอพวกกอริลลาพวกนี้นะครับ นี่ ก็ตีมันเลยนะครับ นี่นะครับ ตีน่าจะประมาณ8ตัวมั้งอุ้ย อันนี้ใช้ดาบเรนโกคุด้วยโคตรโหดเลย <coughs> โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ตีราชาลิงนะครับ ราชาเกาะแห่งนี้นะครับ เกาะนี้นะครับ ก็ จุดรับ quest นะครับจุดรับ quest นะครับ ก็ที่เดิมนะครับ สามารถทำได้เวล20นะครับ นี่นะครับ The มังเอ้ย the อะไรนะ the King อะไรสักอย่าง ได้ตัง2,000เบลีเอ้ยเออ2,000เบลีอะถูกละ แล้วก็ 7,000 EXP นะครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ซึ่งบอสลิงเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างๆกอริลลาเลยนะครับ อยู่ข้างๆกอริลลาเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ชึบชึบชึบ ชึบอ้าว <laughs> ไม่เกิดนะครับผม นี่นะครับบอสลิงมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาสู้กับมันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมช่วยเขาฟาร์มดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราช่วยฟาร์มนะ ตีธรรมดานี่โอเค เออ เอ้ย นี่นี่นี่นะครับ เกิดพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะมาสู้กับมันนะครับ ใช้อะไรก็ได้นะ ผล เอ้าตายแล้ว <laughs> ตายแล้วนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมไปรีวิว จุด double ของ จุดที่ดีที่สุดของเกาะนี้นะครับ นี่มันมีที่สุ่มผลตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันจะแพงไปเรื่อยๆนะครับ ตามระดับเลเวลนะครับผม นี่ เวลต่ำสุดก็น่าจะประมาณ 25,000นะครับเดี๋ยว ลดเสียงก่อน นะครับ ต่ำสุดน่าจะประมาณ 25,000นะครับ โอเค เกาะต่อไปนะครับ ไปเกาะบาร์กี้กันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปเกาะบาร์กี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เรามาเกาะบาร์กี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปนี่นะครับ set spawn เอ้ย ตรงจุด spawn นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ซื้อเรือนะครับ ตรงนี้เป็นที่รับ quest นะครับ รับ quest ตี <coughs> pirate นะครับ ตีพวกโจรสลัดเอ้ย <laughs> โจรสลัดนะครับ วิว30นะครับเอ้ยเกาะนี้วิว30ถึง น่าจะ30ถึง60นะครับ จะได้ ถ้าตี pirate เนี่ย จะได้ตัง300เบลีนะครับ แล้วก็10,000 EXP เลยนะครับ ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ไอ้พวกนี้นะครับ ตีไอ้พวกนี้นะครับ อุ้ยเริ่มตีไม่เข้าแล้วมันต้องใช้หมัด นี่นะครับไอ้พวกนี้นะครับ ตีพวกนี้นะครับ ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะมี4ตัวนะครับ แล้วเขาน่าจะให้เราไปตี8ตัวมั้งเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าเขาให้เราไปตีกี่ตัว 8 ตัวนะครับ 8 ตัว โอเคนะครับ quest ที่2นะครับ ก็อยู่ตรงข้างหลังเกาะบาร์กี้นะครับเวล40เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ก็จะใช้30,000เอ้ย3,500 3,500เบลีนะครับ แล้วก็18,000 EXP นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังเกาะบาร์กี้นะครับ นี่นะครับเวล45ผลสายโลเกียมันก็จะตีไม่เข้าตั้งแต่เวล45นะครับผม นี่นะครับ เป็นตัวนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับบอสนะครับบอสบาร์กี้นะครับ เป็นผู้ยึดครองเกาะนี้นะครับ เกาะนี้ก็เลยมีชื่อว่าบาร์กี้นะครับหยอกหยอกหยอกไม่ใช่นะครับ นี่ครับบาร์กี้นะครับวิว55นะครับ ถึงจะตีได้ได้8,000 บาทนะครับ แล้วก็35,000 EXP นะครับ EXP นี่ก็เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวผมไปอยู่ spawn นี่ไงบาร์กี้เกิดพอดีเลย เดี๋ยวผมจะตีมันนะ นี่ตุ้ม skill โคตรอลังการตุ้ม เอ้า ผิดทาง เดี๋ยวใจเย็น คือไอตัวนี้นะครับ มันจะใช้ดาบตีไม่ได้นะเอ้ย เดี๋ยวโอ้ย มันตายก่อน คือมันจะใช้ดาบอย่างนี้ พวกเซเบอร์ โยรุอะไรไม่ได้นะครับ มันจะใช้ดาบตีไม่ได้นะ skill มันก็ได้นะครับ เพราะ skill มันก็ตีไม่ได้นะครับ เพราะมันใช้ผลบาร์กี้นะครับ ผลอะไรนะบีละบีละใช่ไหมที่ผมจำได้นะครับในวันพีชนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ เกาะทะเลทรายนะครับ โอเคนะครับ เรามาเกาะทะเลทรายแล้วนะครับ จุด set spawn ไม่ใช่จุด spawn point นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถมา set spawn โอ๊ยทำไมชอบเรียกว่า set spawn point นะครับฮะนะครับ แล้วก็มารับ quest กับไอตัวนี้นะครับฆ่าไอพวกนี่เวล60นะครับเกาะนี้เวล60ถึงน่าจะประมาณเวล100เอ้ยเวล90นะครับ นี่นะครับ ตังกับ EXP ก็น่าจะประมาณนี้นะครับตีพวกนี้นะครับ ครบ 8 ตัวนะครับ ซึ่งมันมี 4 ตัวนะครับ ก็ตี 2 รอบนะครับ โอเค quest ต่อไปนะครับนี่ มันจะมีแค่2 quest นะครับ เกาะนี้มันจะไม่มีบอสนะเวล75นะครับ ถึงจะมาตีได้ ได้ตัง4,050 เอ้ย ไม่ใช่ 4,500 นะครับ แล้วก็ 50,000 EXP นะครับผมครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อน ไอ้ตรงนี้ผมไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่ามอนเนี่ยมันอยู่ห่างกันนะครับ แล้วก็มัน เอ้ยที่จริงมอนมันก็อยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่า <coughs> มันอยู่ไกลจากที่รับ quest นะครับ มันก็เลยฟาร์มยากนะครับ มันก็บินไปบินมาเดินไปเดินมานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกาะทะเลทรายนะครับ เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ นี่ตีพวกนี้นะครับผมโอเค ไปเกาะต่อไปกันเลย โอเคนะครับมาแล้วนะครับ เกาะมารินฟอร์ดใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆเกาะมารินฟอร์ดเล็กนะครับ หรือว่าเกาะทหารเรือนะ อุ้ยทำไม map มันไม่โหลด map มันไม่โหลดนะครับ เดี๋ยวแป๊บ โอเคนะครับ ซึ่งจุด spawn point นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ เอา lag lag นี่นะครับ จุด spawn point มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาเรือมาจอดตรงนี้ได้นะครับเพราะตรงนี้มีที่อุ้ยมีฟาร์มคนฟาร์มอยู่ด้วยเดี๋ยวช่วยเปล่าอุ้ยมีฮาคิมีฮาคิไอโอเคนะครับ แล้วก็ โอเค ไอ้นี่ น่าจะค่าหัวไม่เกินแสนต้นๆนะครับผม โอเคนะครับ เกาะวารินฟอร์ดนี้นะครับ ก็จุดรับ quest มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะครับให้เราไปตีไอ้พวกนี้นะครับ เวล120ถึงเวล100เท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้140ป่ะ140มันก็150นะครับ ตีไอ้พวกนี้นะครับ นี่นี่ไอ้พวกนี้นะครับอ๋อเอาตีไอ้พวกนี้นะครับ ถึง8ตัวนะครับ8ตัว8ตัว แล้วก็ตีเออซึ่งเกาะนี้มันมีบอสด้วยนะครับ มันจะ drop ผ้าคลุมนะ มันเป็นผ้าคลุมไอ้นี่นะครับ เพิ่ม energy นี่ครับ ผ้าคลุมอันนี้นะครับ เพิ่ม energy 200นะครับ นี่นี่เป็นผ้าคลุมที่หล่อเท่นะครับ เป็นผ้าคลุมของหนวดขาวนะครับ หนวดขาวเอามาใส่นะครับ แต่ผมขอตัวถอดนะครับผม เพราะว่ามันรู้สึกใหญ่เกินไปอ่ะ อ่ะ นี่ครับ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าบอสมันเกิดหรือเปล่าร้อยรับ quest ได้130นะครับผมชึบชึบนี่เกิด เกิดด้วยครับชึบชึบชึบป้องตุ้ม ตุ้ม เป็นไง เป็นไงเออชึบเอ้ยซึ่งไอตัวนี้มันใช้สามดาบนะครับ เอ้ยหรือสองดาบหรือสามดาบนั่นแหละถูกแล้วนะครับผมไอ้ยเดี๋ยวผมขอตัวตีกันได้รับตังค์15,000นะครับ โคตรเยอะเลยนะครับย่าเออ ตาย ตายสักทีนะครับอู้ตังค์เด้งมา60,000เลยนะครับผมสวัสดีเพื่อน โอเคนะครับเดี๋ยวผมต่อไปต่อเกาะต่อไปกันนะครับผมลิ้นพันแล้วครับ เกาะต่อไปก็เป็นเกาะสกายเปียนะครับผม โอเค ซึ่งเกาะสกายเปียเนี่ยผมขอเอาไว้ EP 2แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วนะครับว่าจะเอา EP 1ถึงเวล1ถึงเวล100นะครับผม100กว่าๆนะครับ อันนี้ก็เลยไป30เวลแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ทุกคน ว้าว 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 ผมรอเวลา <laughs> โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน